เอาทุกบาททุกแบงค์เอาคุณพ่อมา
นี่ครับท่านผู้ชม ก็หลังจาก นี่ทำพิธีเสร็จก็มาถวายปูกันนะพี่น้องเนาะ
อืม
ถวายปู่เด้อ
เหรียญบาทเบี้ยทุกบาททุกสตางค์
ครับผม
เหรียญหาก็มี เหรียญบาทก็มีแต่ละเหรียญบาท
ไปตามทางเจ้าบ่พอไหม
อ่าสาธุสาธุ
เข้าใจกระใจไปหมดตัวเดียว
ครับผม
ปู
โอ้ได้อานิสงส์ปูนี่ล่ะ ลูกหลานพวกเขาได้เขาเลย
ครับผม
เอามาคุณพ่อมา
เขา
มาร่วมอานิสงส์เออ
สาธุบ่ถือเอาน้ำปูเด้องวด
<laughs>
บัดสิพาน้องมาเฮ็ด
ว่าเดี๋ยวบ่ถือเก่าน้ำปูคือเก่า
บ่ได้ถือน้ำปู
เยี่ยวใส่คอย
บ่ถือกับใจตัวหน่อยก็ไปทำบุญตัว เพิ่นว่าอยู่ที่ใจเนาะปู เพิ่นว่าอย่าไปรังเกียจเงินบาทผู้นึงน่ะ บ่มีเงินเอาเงินบาทไปใส่บุญนำเพิ่นว่า
เฮาเอาสมุดมาบ่ล่ะสมุดมาบ่ล่ะเฮา
อืม
เดี๋ยว อันว่านี่บ่เอาเงินเราว่าสั่นเงินบาทที่เราเฮ็ดบุญนำน่ะ ไปรอพระรอจังได๋ก็บ่ติดบัดนี้เพิ่นได้ว่ามันมีหยัง ผู้จะข่อยบ่เอาว่าเพิ่นข่อยให้หน่อย บ่ได้เอาขึ้นให้เราม่วนให้เราเราก็ได้บอกเขาว่าไปรอพระบ่ติด
เร่งเสียงขึ้น
เป็นมันหยัง ผู้นี้ได้บอกว่าเป็นจะขึ้นว่าเราเฮ็ด เอาเงินไปใส่ก็ได้ก็ตาม เพิ่นว่าใจใส่ ใจใส่ก็ได้ก็ไปรู้กัน
สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องผู้เยี่ยมพารวย วันนี้ผู้เยี่ยมไปได้ล้ำถวายแล้วล่ะวันนี้กัน ถวายปัจจัยไทยทานนะครับผม มาร่วมถวายน้ำกันทุกภาคทุกพระองค์ อาปูตโมะปูพุทธสุปูสีแก้วเทวดาก็ได้อันนี้เป็นเงินเทวดาเด้อ เพิ่นหมอเวียนเทียนให้ผู้เยี่ยมมาถวาย นะครับผมอ่ะ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภาษาไทยเฮานี่ละบ่ต้องบาลีเนาะ
ครับผม
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล
มีศีลาจาวัตร
มีศีลาจาวัตร
ในพุทธศาสนา
ในพุทธศาสนา
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยไทยทาน
ปัจจัยชัยทาน
อันเทพพยุดาทั้งหลาย
อันเทพยุดาทั้งหลาย
ได้อนุโมทนามานี้
ได้อนุโมทนามานี้
แก่หลวงพ่อพระภิกษุสงฆ์
แก่หลวงพ่อพระภิกษุสงฆ์
ผู้มีจริยาวัตรอันงาม
ผู้มีจ
จริยาวัตรอันงาม
จริยาวะอันวัดอันงาม
ผู้มีศีลาอันงาม
ผู้มีศีลาอันงาม
ขอความสุขความเจริญ
ขอความสุขความเจริญ
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีนางอนงบูธ
มีนางอนงพุทธ
มีนางอนงบรูซ
มีนางอารมณ์ปรุด
นาง พิน
นางนางพินด้วย
นางพินอยู่ประเทศสวีเดน
อ่า ครับผม
แล้วก็นางกำแพงบูญ
ครับ
แล้วก็บุคคลอื่นๆที่ไม่ได้ออกนาม
ครับผม
ตลอดจนผู้รับชมช่อง เก้าแปดพารวยปู่เยี่ยมพารวยเพชรพารวยและ
สุดใจพารวย
สุดใจพารวยบ้านสวนพารวย
ครับผม
เมื่อรับชมแล้วขอจงได้รับโชคสักการะกันทั่วหน้า และก็ และก็ มีความสุขความเจริญทุกทุกท่านเทอญ
สาธ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
ุสาธุสาธุ
อาหานังยาเด
นำมาหยัดนำมาหยัด
มาติภววัตรายโยสุขีทีวริสริสนิจัง วุธาปจายโนติอายุวันโนสุขังพระรังยานาปะระ ทิ ปะทาสิเมกาสิเวติมิตาสหตเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตนุสารัง ละหินังวาโสโกยะปะริเทวะนานาตังเปตนมัทธายะเทวากิสันติยตโย อยัญจะโขทักขินาริสักขัมหิสุปฏิกิตานิขตจักขิตายทัสสะโส กุโสเปตนาปูชาสกตาอุราราภรัจจาภิกขุนามานุปตินัง สุมเหหิปุญญังปะสิขานังราพังโสทีปะขยังสุขังพรัง สิริอายุจวันโนตโภคพุทธานุภาเวนะ ตถาโสทีภวตุเตสัพพธรรมานุภาเวนะ ตถาโสทีภวตุเตสัพสังฆานุภาเวนะ ตถาโสทีภวตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
มามามา
ยับเข้ามาใกล้ๆ เอฟ ซี เสียงบ่ใกล้ได้ยิน
โอ้ยตัวอะไรขอเขียนไว้ให้เราดิ
ครับผม
โอ้ยเขียนไว้อยู่ว่าปู
โอ้ปูปูนิมิตฝันต่องวดแล้วบ่ปู
โอ้ปูเขียนไว้แล้ว
ฝันเลย
ครับผม เอากระดาษมาให้ปูเขียนให้เน้นๆด้วย
เขียนเลย
อ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ เออนั่นแหละปูเพิ่นเขียนตัวหนังสือ
ไอ้เราเขียนอะไรเขียนอะไร
เก่งคือหยังนี่ นะ
เขียนไว้แล้ว
โอ้เขียนหน่อยเลยพ่อเพชรเขียนหน่อยเลย
เขียนไว้แล้วเขียน
อืม
ครับผม
ตัวนี้ตัวข้างบน นิมิตกลางเว้นนะ
กับนิมิตกลางเว้น
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบ
ตัวนี้นิมิตกลางคืนที่ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ตัวนี้มียี่สิบสามอันนี้เท่านั้นแหละ
ครับผมโอ้
นี่มันซ้ำกันนี่
โอ้มีเด็ก
มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับอะไร
ครับผม
ขายขึ้น
เอามานี่เดี๋ยวจะเป็นคนเขียนเผยไงให้อ่าท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเต็มเต็มตาแล้วพี่น้องเนาะเอารอสักครู่ครับปูปูนางฝันรับนี่กับฝันห้านี่ได้หรอปู
นี่อะไรนี่แหละ
โอ้ อ่าฝันกลางวันได้
หกแปด
สองเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง
มันนี่หกตัวนี่
เนี่ย วันนี้ได้หกตัวครับผมปู
หกตัวนี่
แปดหกหนึ่ง
ครับผม
ตัวทักใต้นี่บ่
ตัวตัวใต้นี่ฝันเมื่อวันที่ยี่สิบสามนี่
ครับผมมาท่านยี่สิบสามอันนี้ฝันมาที่ยี่สิบกุม
เออ
อ่ากุมภาฝันได้หกตัวได้ปูนี่ อ่าสอง
เขียนว่าถึงที่นี่สามเจ็ดศูนย์นี่มันเขียน
ว่าตัวถึง
บ่ตัวเพิ่ง
โอ้ตัวตัวนี้ได้
มือมือมือมาบอกไม่เนี่ย
เอาบอกปากกาไม่รู้
บอกใหม่
เอาประกาศตรงไว้
เดี๋ยวมันเด็กตัวเดียวกันนี่มันถึงมันผิดหลัก
โอ้ยเอาเอาตัวนี้เราบ่ได้เอามา
หลักสองกับหลักสามมัน
ครับผม เอาปูยำเขียนงามเลย
กันนะคือว่ามือรู้มันมาบอกหลักหลักสามไม่รู้ว่า มีกลางเว้นนี่
ยี่สิบเอ็ดกพหกห้า
ครับกังเว้น เลขหกตัวเลยที่หันกังเว้น
ศูนย์เจ็ดสาม
เออตาใบขึ้น
บาทที่มายี่สิบสามบาท
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามกับหกตัวเขาบอกปู
มันที่ยี่สิบสามในหก
เออค่อย
เพิ่นได้หกตัวหลายอยู่
ค่อยกลับไปซื้อเราเดี๋ยวมันได้ตัว
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งเนี่ยเรากลับไป
แล้วก็หนึ่งหกแปดมาหลวงพ่อ
โอ้ได้ได้สามตัวแต่ว่าปูซับไว้ ครับผม
นั่นแหละ
อันนี้ปูว่าอันหัวมันกลับหัวเลยเป็นเก่า
นั่นนะว่ามันเป็นเก้าที่กลับไปได้เห็นว่าหกเจ็ด
แล้ว
หกเจ็ดเมื่อก่อนเป็นเก้าเจ็ดนั่นบ่ นั่นก็ยังมันกลับหัวเลยเดี๋ยวค่อย
ครับยันยันกับหัวปูได้กลับให้เนาะ
เอาเอาวันที่ยี่สิบสามนี่นะสำคัญนะ
โอ้ครับผม
นี่
วัดบ้านด่าน โอ้
ตัวนี้ขนาดเลยอ่อน ต้มอิ่มแล้ว
ยี่สิบสามกพ หกห้า ฝัน
มันนั่นนะแปดหกหนึ่งมันบอก
แปดหกหนึ่ง
คนหนึ่งหกแปด
แปด
ค่อยกลับมันตัวนี้ค่อยกลับไป
เอานี่ละหกตัวไปเลยหลวงพ่อ แปดหกเจ็ดกับแปดหกศูนย์นี่ได้หลวงพ่อ
ค่อยกันนี่สิหนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับหก
โอ้ตัวนั้นการซื้อมาปู
ตัวนี้ค่อยกันหกกับเก้าเลยค่อยกันสิเนี่ย
อ๋อครับผม
ไปคือว่าหันได้ว่าหันหกกับเก้าได้เห็นว่าเป็นหกเจ็ดเป็นออกเก้าเจ็ดพุ่น
อืม
ออก กันความตัว เออเนี่ย
แปดเก้าหนึ่งเนาะเอาซ้ำนี้เนาะ
เออ เออ
เอาถ่ายทำเลย
อันนี้ฝันขึ้นที่สุดเลยปู
เนี่ยตัวหก
ตัวที่ ที่จะมาที่สุดปู
เปิดมาเป็นหกหนึ่งพี่แล้วเก้าหนึ่งพี่
ครับผมโอ้แปดเก้าหนึ่งกับแปดหกหนึ่งนี่หรอปูตัวเนี้ยครับที่ที่ปูวงกลมให้ตัวนี้วงกลมให้กับแม่นกันบ่ปู
แม่ก็เดี๋ยวฝันได้ละมือ
ครับผม อ่าเน้นสามหางครับปูเนาะ
เออสามหาง
สามหางก็เจ็ด อ่าสามเจ็ดศูนย์
อันนี้
หนึ่งหาง
เลือกเขียนอะไรเขียน
อ่าแล้วก็
เป็นไงได้
แปดเก้าหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
กับแปด
หกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่งนะพี่น้องนะอ้าว
เออ
นี่คือปูเพิ่นตัวเน้นให้แล้วพี่น้อง
จะเขียนจากปูน
นี่ครับท่านผู้ชม ปูเพิ่นค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม
แต่ว่าแต่ว่าหกศูนย์คอยกันกันหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์นี่กัน
ครับโอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์มันกันเนาะปูเนาะ
มากันนี้หกศูนย์แล้วมัน
ครับผมมันเป็นตัวเดียวกัน
ก็ออก
ครับผม
รู้ได้หกศูนย์หรอเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผม เนาะ
หกเก้านี่ก็บ่อยู่ที่
ครับผม อันนี้ครับท่านผู้ชม อ่าหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าปูเพิ่นก็ให้สองเจ็ดศูนย์ อ่าสองศูนย์เจ็ดคืนแรกพี่น้อง อ่ามือต่อมาก็มาฝันอีกพี่น้อง ฝันว่าภูมิเพิ่นก็มาบอกอีกสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม อ่าที่ปูมากที่สุดก็คือให้เน้นคือสามเจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหกนี่พี่น้องเอา
เอาไว้หลวงพ่อคน
แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
เทวดา นี่หลัก
ให้ปูตีเรียกเทวดาซอยรูปวันนี้ อันนี้ครับพี่น้องชมแอปขึ้นหน้าจอให้นานอยู่เลยพี่น้องจดท่านบ่พี่น้องจดท่านบ่ จดท่านบ่พี่น้อง หมดก่อน ใครโชคดีกับปังๆกันไปไก่มีร้ายนะพี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเต็มเต็มเลย บ่ต้องกลับเลยงวดที่แล้วกัน งวดนี้มาอีกแล้วพี่น้องให้สามตัว สามตัวสามหางเน้นๆกันเลยพี่น้อง นี่ครับอยู่ที่วงกลมด้วยพี่น้องอยู่ที่วงกลมกันคือตัวเน้นตัว ของปูเพิ่น จัดให้แล้วพี่น้อง
ต้องตีว่าเลยขั้นตัว ว่าเป็นเลขไทยเออมันเป็นแปดหก
ครับผมโอ้เป็นเลขไทยก็เป็นแปดหกสิบปู
สวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย
สามแปดหกขึ้นแล้วเนี่ย
อยู่ที่วัดหลวงพ่อดัง เทวดา โตได้
เอาละครับเป็นท่านผู้ชม กดประจำวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องเด้อ ปูบนกับไห้ไปแล้วอ่าต่องวดได้พี่น้องเนอะ อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องคืออาจจะไม่ได้มาอีกหรือจะไม่อีกก็ อาจจะเป็นตัวเดิมเพราะว่าปูเพิ่นย้ำตัวเดิมไม่เปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งมีนาหาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้อ่าถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแบบพรวยและบ้านสวนพารวยด้วยครับผม อ่าปูให้มาสองเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สอง อ่าสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นี่พี่น้องท่านผู้ชมแล้วก็แปด อ่าเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งหกแปดพี่น้อง แล้วก็หก อ่าแปดหกเจ็ดแปดหกศูนย์ มันก็ซึ่งตรงกันพี่น้องตรงกันกับเลขอ่า เลขปูเพิ่นดอกไม้ดอกไม้ปูเพิ่นให้เขียนให้ปูเพิ่นก็ตีเป็นตัวเดียวกันพี่น้องอ้าว ตัวสีวงกลมให้คือ สามเจ็ดศูนย์ แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหกนี่พี่น้องหาแคปหน้าจอไว้เด้อ แอดขึ้นให้นานๆอันนี้จดท่านเนาะพี่น้องเนาะคงจดท่านกัน อาถ้าคลิปนี้เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอขอท่านผู้ชมจงโชคดีร่ำรวย อ่าถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนขอให้ ปังๆเฮงๆกัน มีเงินใช้กันหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม